สวัสดีครับ บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้านะครับ รุ่น IDS แปดสามสาม นะครับ เครื่องชั่งไฟฟ้าค่าละเอียดสูงนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ แสดงผลเป็นจอ LCD นะครับ ตัวเลขสูง ยี่สิบห้า มิล พร้อมไฟ backlight สีขาวนะครับ ในส่วนของ ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ มี tare zero นะครับ หรือว่าเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลหรือว่ากรัมนะครับ ในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ โดยผ่าน เอ ซี adapter นะครับ มีตู้กระจกนะครับ เพื่อใช้กันลมนะครับผม เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมเคมีหรือว่าใช้ในห้องแลบนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ ขอบคุณครับ